ค่ะเพื่อนๆได้เห็นคลิปไหมคะที่คนไข้อ่ะเอาฟิลเลอร์ไปฉีดกันเองสองแม่ลูกนะคะ อันเนี้ยหมอไม่แนะนำเลย แล้วก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วย ถ้าติดเชื้อในฟิลเลอร์ขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องมีการรักษาอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่แพงกว่าการไปฉีดให้ดีกับคุณหมอที่คลินิกตั้งแต่แรกอีกนะคะ การฉีดฟิลเลอร์เนี่ยต้องใช้ความรู้ทางกายวิภาคศาสตร์นะคะ ซึ่งคุณหมอทั่วไปเนี่ยก็จะต้องมีการไปเรียนต่อ ต้องเรียนรู้ด้าน anatomy ของพวกเส้นเลือด เส้นประสาทต่างๆนะคะ การฉีดโดยที่ไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ถือว่าอันตรายมากๆ โดยเฉพาะที่เรากลัวกันนะคะ ก็คือการที่ฟิลเลอร์เข้าไปอุดตันเส้นเลือดนะคะ ก่อให้เกิดภาวะเนื้อตายได้ ฟิลเลอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะขายให้กับคุณหมอตามคลินิกเท่านั้น ต้องมีหลักฐานในการเปิดคลินิกถึงจะหาซื้อฟิลเลอร์มาได้ ฟิลเลอร์ที่หาซื้อมาฉีดเองได้เนี่ยอาจจะมาตามอินเทอร์เน็ตนะคะ ระวังนะคะมันมีของปลอมระบาดมากๆ การฉีดฟิลเลอร์ปลอมมีความเสี่ยงนะคะ อาจจะทำให้หน้าเสียโฉมได้ ถ้าเราฉีดฟิลเลอร์ปลอม ถ้ามันเกิดผลข้างเคียงหลังการรักษา เราไม่สามารถจะใช้ตัวยาสลายฟิลเลอร์เข้ามาแก้ได้นะคะ อย่าไปทำตามเด็ดขาดนะคะ อันตรายมากๆเลยค่ะ